ใช่
มีร้านค้าเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 300 ร้านค้าเลยนะเนื้อฮิดะนะคะ เป็น high brand ของญี่ปุ่นเลยนะ ที่นี่ถูกมากหลักร้อย แต่เมนูที่แพงที่สุดในร้านนี้ราคาอยู่ที่ 500 บาท ถูกมาก ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ
どうもどうも
น้อง มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud นั่นเองนะคะ
kinyuud はいはい
วันนี้เรามาอยู่กันที่นาโกย่าแล้วนี่เลยจ้า
はいよ。โอ้โหปลาปลาปลา
ปลามาขนาดนี้วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาที่ตลาดปลา100 ปี
โอ้โห
โอ้โห แล้วเป็นตลาดเช้าด้วย ตลาดปลานาโกย่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยให้กินด้วยหรือเปล่า
ไอโย
โอ้โห ตลาด
โอ้โห
อันนี้คือแบบหน้าตลาดเลยทุกคน คือเป็นถนนแล้วหน้าตลาดก็คือแบบเป็นร้านปลาแล้วจ้า
สุดยอด
เชื่อเปล่าว่ามานาโกย่านะยังไม่ได้เที่ยวเลย วันๆก็อยู่แต่ตลาด ตลาดกลางคืนก็ไปมาแล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอสามารถไปดูได้ แต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อน
ね
เสร็จแล้วตลาดเช้าอีก
สุดยอด
วันๆอยู่แต่ตลาดกินอยู่ดีอ่ะ
ไม่เหมือนมาก
อุ้ยนี่ตลาดเหรอ
โอ้
ว้าวไม่ใช่เดินเข้าไปเลย
ไอโยสุดเก
โอ้โห อันนี้แบบเป็นตลาดปลาจริงๆเลยนะคะอุ้ยเขาขายของสดอ่ะอุ้ยมีปู
อ๋อ โอ้
มีปลาหมึก มีปลา
หอยสุดยอด
อุ้ยหอยเชลล์คือแบบว่า พวกร้านค้าเขามาซื้อกันที่นี่เลยไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขียนว่า
ราคาถูกมากเลยนะ
โลละเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าตัวใหญ่หนึ่งตัว
อ๋อ เออ
โห
ไม่ดูไปเดินเข้าไปในตลาดดิ
เนี่ยสุดยอด
นี่คือแบบเป็นตลาดแบบขายส่ง
ตื่นเต้นนะ ตลาดจริงๆ
ของสดเลยนะเนี่ย คือข้อดีของตลาดนี้นะคะทุกคน คือพวกพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมาซื้อ แต่ว่าคนธรรมดาอย่างเราก็สามารถที่จะเข้ามาได้ด้วย
เข้ามาได้ซื้อได้
โอ้โหดูอุ้ยนี่หอยแบบเหมือนขึ้นมาจากทะเลแล้วมาเลยอ่ะโหกั้งสุดยอด ปูตัวใหญ่มากเอ้ยไม่ใช่มีอูนิด้วย คือทุกคนอันนี้เป็นแบบเป็นร้านผักนะคะ นี่ร้านนี้เป็นเหมือนร้านขายของชำอ่ะ ขายพวกอุปกรณ์ พวกกระดาษพลาสติกตะเกียบอะไรพวกเนี้ยนี่ร้านผลไม้ก็มีทุกคน อุ้ยเมลอนน่ากินมากเธอดูดูทุกคนดูเมลอนญี่ปุ่น สีสวยมากกล่องใหญ่เลยมีแค่6ลูกเองอะลูกใหญ่มาก ทุกคนมังคุดว่ะมังคุดมาจากประเทศไทยนะคะ ผลไม้เยอะมาก สุดยอดเลยอะใครแบบสายผลไม้นี่คือชอบแน่นอน มีทุกอย่างเฮ้ยร้านนี้ขายไข่
ไม่ไข่ ไข่ไข่
ร้านนี้แบบเป็นร้านไข่ม้วนให้เหมือนซึกิจิเลยเธอ แต่ว่านู่นไงเขามีเหมือนเป็นแซนด์วิชไข่ด้วยเด้อ
ใช่ไข่แซนด์วิชด้วย
ไข่แซนด์วิชก็มีขายอ่ะนี่นี่อันนี้เป็นร้านไก่ทุกคน แต่ว่าตลาดเนี้ยเขาจะมีตลาดกลางคืนด้วยเนาะ
ใช่กำลังกินเป็นลำปิยาง
กิ๊กกับมิจิทำ ใช่กิ๊กก็ทำรีวิวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนไปดูได้ตลาดกลางคืน เพราะตอนกลางคืนนะ ทุกคนเห็นกลางวันเป็น feel นี้ใช่ปะกลางคืนนะไม่เหมือนเลยนะ คือเป็นตลาดที่แบบ Amazing มากมาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอะแต่ว่านอกจากของสดทุกคนดูร้านนู้น อันนั้นเป็นร้านราเมงนะคะ เราก็สามารถที่จะกินได้ แล้วเมื่อกี้กิ๊กเห็นมีพวกร้านข้าวหน้าปลาดิบอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกินกันในตลาดนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอพาเดินดูก่อนสนุกดิ อุ้ยดูอุ้ยปลาหมึก ปลาหมึกปะวะเอ้ยไม่ใช่ ปลาอะไรก็ไม่รู้ดูดิปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือเขาแบบว่าลอกหนังออกหมดแล้วอะ เฮ้ยดูดิ โหร้านแบบ ทุกร้านใหญ่มากมิจิเพลินเลยจ้า อันนี้เป็นร้านไข่เนื้อขอดูเนื้อหน่อยอุ้ยราคาถูกมากแล้วดูเป็นลายหินอ่อนเลยอะโหน่ากินมากเลยมิจิ
ね、ร้านฮิดากิว
เนื้อฮิดากิวเหรอ
ใช่
มิจิเนื้อฮิดากิวนี่แพงมากเลยนะ
แพงมากวากิว
แต่ที่นี่
A5
แต่อันนี้นี่ถูกมากเลยนะเมื่อกี้เห็นแพ็คละ500 บาท
เนี่ยถูกมาก
ถูกอ่ะทุกคนดูเนื้อฮิดะนะคะที่แบบแพงๆเป็นแบบเป็น high brand ของญี่ปุ่นเลยนะเนื้อฮิดะที่นี่ถูกมากหลักร้อยทุกคนประตูเนี้ยตอนกลางคืนถ้ามาตลาดกลางคืนนะประตูเขาจะปิดไว้เนาะ
ปิดใช่
พอตอนเช้าเขาก็จะเปิดจะมีแบบอีกโซนหนึ่ง
เปิดแล้วก็มีอีกหนึ่งโซนโอ้โห
โซนนี้แบบเหมือนโซนเก่าเลยอะเนาะ
ใช่รู้สึกว่าตึกไม่เหมือน
ตึกไม่เหมือนคนละตึกกันโอ้ยสุดยอดสวยอะชอบอะ อันนี้แบบเป็นตึกแบบโบราณอะ เก๋มาก มีร้านเยอะมากเลยทุกคนอันนี้นี่เป็นเหมือนพวกเต้าหู้ลูกชิ้นปลาอะไรพวกนี้นะ
เต้าหู้ลูกชิ้นปลา
อุ้ยเยอะมากเลยเนาะ เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
เนี่ยตื่นเต้นมาก
คือเราเนี่ยยังอยู่ในใจกลางนาโกย่าเลยนะทุกคน
ใช่หน้าสถานีนาโกย่านะครับ
จากหน้าสถานีนาโกย่าเนี่ยเดินมาประมาณแค่5 นาทีอ่ะ
5 นาทีเอง
แต่แบบมาเจออะไรแบบนี้อุ้ยตอนนี้เราออกมานอกตลาดคือร้านเยอะมาก
โอ้โห ใช่ข้างนอกก็มีร้านนะครับ
คือเบ็ดเสร็จเลยนะคะทั้งในตัวตลาดเองแล้วก็รอบๆตลาดอ่ะเขาเรียกว่าย่านนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับย่านตลาดทั้งหมดเลย
ย่านตลาดใช่
มีร้านค้าเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ300ร้านค้าเลยนะ
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากดูตรงนี้ดิ
โอ้ สุดยอด
นี่
โอ้ วาซาบิ
อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนแบบร้านผักร้านผลไม้อ่ะ
อืม
นี่อันนี้เป็นวาซาบิสดนะคะ
วาซาบิสด
วาซาบิจริงๆอาจจะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปฝนบนหนังปลากระเบนใช่ปะ
ใช่อันนี้ชิ้นละ260
250บาท
อืมถูกมาก
ถูกมากเลยนะ แล้วคือแท่งหนึ่งมันทำได้เยอะมากเลยมิจิ
เนี่ยอร่อยมากด้วย
เฮ้ยมิจิเหมือนมีร้านอาหารด้วยอะ
มีร้านอาหาร
เหมือนเป็นร้านเลยนะ
ใช่แต่น่าจะยังไม่เปิดนะ
กิ๊กก็อยากกินร้านข้างในตลาดเมื่อกี้ที่เป็นร้านปลานะน่ากินมากกว่า
โอเค ไอ้หยอง
ทุกคนดูตลาดใหญ่มากซ้ายขวานี่คือเป็นตลาดหมดเลยนะใหญ่จริงๆว่ะ
เนี่ย
อุ้ยตรงนี้ก็มีร้านด้วย
ใช่ร้านนี้ก็ข้าวหน้าปลานะครับ
อ๋อข้าวหน้าปลาเหรอผมมีเดินร้านน่ากินน่ากินอ่ะข้างในก็เป็นตลาดเนี่ยทุกคนคือมากินถึงในตลาดเลย ร้านแบบเนี้ยบ้านเรายังมีอยู่เลยทุกคนดูดิ ขายถุงขายน็อตขายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นร้านราเมงนะคะที่บอกเมื่อกี้ร้านราเมงก็น่ากินไหมจ๊ะ
ใช่ราเมงก็น่ากิน
เป็นตลาดที่เอาจริงๆสนุกมากเลยนะยิ่งถ้าใครพักโรงแรมที่แบบมีห้องครัวหรือว่าพักเป็นบ้านอะ Airbnb อะไรพวกเนี้ยแล้วสามารถทำกับข้าวกินเองได้นี่คือสวรรค์เพราะว่าทุกอย่างอะยิ่งโดยเฉพาะของสดอะราคาถูกมาก
เนี่ย ดีมาก โอ้โห ถูกแล้วก็มีเยอะ
ถูกจริงๆแล้วใครที่ชอบพวกซีฟู้ดก็คือแกเอาน้ำจิ้มมาเองนะ
เนี่ย
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแต่ว่ากุ้งหอยปูปลาที่นี่เลิศแต่ตอนนี้คือหิวละ
หิวแล้ว
โอ้โหอันนี้คือหอยอะไรอ่ะหอยนางรมเหรอ
โอ้ยซ่า
โอ้ยทุกคนใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยตัวนึงแบบ700 เยนแต่มันใหญ่มากน่ากินมากเลยว่ะ โอ้ดูในตู้นั้นตักทาโกะนะคะหรือว่าปลาหมึกยักษ์เต็มตู้เลยอ่ะ
ยังสดอยู่ครับ
นี่อันนี้เป็นร้านในตลาดนะคะ ดูแบบ local มากร้านนี้ไหมหรือร้านโน้น
ร้านนี้ ร้านนี้ก็ได้
ร้านนี้โอเคไปร้านนี้แหละ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะแต่ว่า
โอ้โห
ไม่ใช่ร้านเมื่อกี้ทุกคนเพราะว่าร้านเมื่อกี้เนี่ยเขาจะมีแต่ปลาทูน่าอย่างเดียวแล้วก็เป็นพวกโซบะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เอาไงดีวะมิจิบอกมีร้านปลาก็คือแบบเป็นร้านหัวมุมในตลาดนี่แหละเป็นร้านปลาแล้ว
น้ำปลาดีกว่า
เมื่อกี้ก็คือแบบยืนรอนะแล้วเป็นร้านปลาแล้วแบบมีหลากหลายเมนูแต่ที่สำคัญก็คือมีภาพด้วยอันนี้สั่งง่าย
เนี่ยสั่งง่ายนะครับ
ต่างชาติก็สามารถสั่งได้แต่จริงๆแล้วนะถ้า advance ถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็จะมีอันนี้จะเป็นปลาแบบสดๆของแต่ละวัน แต่ละวันก็คือแบบไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือนกันนะครับ
เป็นเมนูแบบแนะนำเราสามารถเลือกปลาได้ทั้งหมด3อย่างแต่คราวนี้เนี่ยถ้าสั่งเนี้ยมันก็จะลำบากทุกคนบางทีถ้าวันนี้กิ๊กสั่งแบบเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นวันที่ทุกคนมาอาจจะไม่มี
บางวันไม่มีใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสั่งในเมนูที่มันจะต้องมีทุกวันเพื่อ
แต่มาตลาดสดก็ต้องกินดีๆ
อะไรนะ
ถ้ามาตลาดสดต้องกินดีๆ
ใช่กินดีๆ
ถูกมากด้วย
เกคิดดูว่าขนาดเมนูที่แพงที่สุดในร้านนี้ราคาอยู่ที่500 บาท นี่คือแพงที่สุดของร้านนี้เลยนะ แล้วก็ราคาเขาจะเริ่มอยู่ตั้งแต่
800 เยน
เริ่มที่200 บาทและแพงสุดอยู่ที่500 บาทวันนี้เลยตัดสินใจ ไฮโซอย่างเราจัดไปเลยจ้าแพงสุด2เมนูนี่ขนาดแพงสุดแล้วนะ500เองอะโอ้
อยากจัง
อันนี้คือของกิ๊กนั่นเองนะคะทุกคนอยากจะบอกว่า เซตนี้ราคาเพียงแค่500 บาทถูกมากคือมีทุกอย่างเลยอะ มีตั้งแต่ปลามากุโระก็มีนะคะปลาแซลมอนก็มีนี่มีไข่ปลาแซลมอนด้วยแล้วเขายังให้ปลาอานาโงะมา
หนึ่งตัว
1 ตัว โอ้โหแล้วก็ยังมีพวกบุหรี่มีอะไรด้วยนะแล้วทุกคนคิดดูถ้วยเนี้ย ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้ากิ๊กดูดิ ใหญ่มากปลามากุโระอันนี้คือเป็นโฮมมากุโระนะ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้โห
โอ
ใส่โชยุนิดหน่อยปึ๊บโปะ
้ โอ้มันสุดเสียนะ
เหมือนซูชิป่ะ <laughs> อิตาดากิมา โอ้ อร่อย เป็นข้าวซูชิทุกคนรสชาติดีมากเลยอะ ข้าวเขาก็หุงได้ดีมากแล้วปลาแบบ สดมากแต่กินรู้สึกว่าถ้วยเนี้ยโคตรคุ้มเพราะว่ามันมีหลายปลาและราคาแค่500แต่ความสุดปังคืออะไรปะ ตอนเนี้ยหน้าร้านคนต่อแถวเยอะมาก
ฉันเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่เห็น
ประมาณ10คนได้
โอ้โห
เราถือว่าโชคดีว่า กินต่อกินต่อ ฉ่ำๆจ้ากินในตลาดปลากันไปเลย อร่อย ของมิจิแบบชิ้นใหญ่มากเลยอะ
ชิ้นใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นอากามิ
อันนี้เป็นอากามิ ก็คือของมิจิเนี่ยจะเป็นเมนูปลามากุโระหรือว่าปลาทูน่าแบบเดียวเลยนะคะ
ใช่ชนะดีที่สุดนะครับน้ำหอมมากุโร คนธรรมชาติด้วย
เป็นไง ทุกคนเห็นป่ะคนที่อยู่นอกร้านนู่นๆเขาต่อแถว
แล้วก็ร้านนี้รู้สึกดีนะมาอยู่ข้างนอก
เออเหมือนอยู่ข้างนอกแบบได้ลมแล้วก็มีความแบบเป็นตลาดอยู่อะอร่อย
อยู่ในตลาดปลาสดแน่นอน
<laughs> ปลาสดแน่นอนทำให้มีลูกคอด้วยวะไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยอะ
นะ
อันนี้คือปลาอะไรไม่ใช่คัมบัจิ คัมบัจิ
น่าจะใช่กันละ
ไฮเหรอ
อืม
เพราะว่าใสๆใช่ไหม โหอร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ
นี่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 ร้านที่เราไปกินเมื่อกี้เห็นปะ
คิวยาวมาก
คิวยาวมากยังไม่บอกชื่อร้านเลยร้านนี้มีชื่อว่า
มากุโรยะ
มากุโรยะแต่ว่าเขาจะเขียนภาษาอังกฤษว่า maguro.com นะคะ
มากุโร .com
ใช่สามารถมากินได้ราคาถูกและก็อร่อยมากๆทุกคนตลาดนี้นะคะจริงๆเนี่ยเขาจะเปิดกันตั้งแต่ประมาณตี 4
ใช่
ใครตื่นเช้าก็มาได้ถ้าอยากที่จะเห็นเขาขายปลาอะไรเงี้ยเขาจะเปิดกันถึงประมาณ10 โมงเช้า
10 โมงเช้าแต่ถ้าคนมาก็เก็บนะครับ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่ามาไม่เกิน9 โมงอย่างนี้จะดีกว่าหรือว่าประมาณ ช่วง8 โมงเนี่ยน่าที่จะได้เห็น
เนี่ย
เต็มที่แล้วนั่นเองนะคะก็แนะนำให้มาเร็วๆยังไม่ได้บอกชื่อเลยตลาดนี้มีชื่อว่า
Yanagibashi Chuo Ichiba。
โอ้นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อให้ตรงนี้เลยเพราะว่ายาวพอสมควรนั่นเองนะจ๊ะโอเคถ้าใครมีแผนที่จะมาเที่ยวนาโกย่ากิ๊กกับมิจิแนะนำ
แนะนำมากัน
ที่นี่เลยจ้า